วิธีดับกรรมหรือวิธีแก้กรรมนั้นก็คือใช้อริยมรรคมีองค์8หนทางอันประเสริฐทั้ง8ประการนี้เป็นหนทางที่จะทำให้เรานั้นสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจได้8ประการนี้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหนทางแก้กรรมเป็นหนทางดับกรรมให้กับเราเองและไม่มีใครทำให้เราได้ต้องแก้ต้องดับมันด้วยตัวเองอริยมรรคมีองค์8ข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิก็คือการรู้อริยสัจสี่ความรู้ในทุกข์ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และหนทางข้อปฏิบัติให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์ซึ่งทุกข์ในอริยสัจสี่ก็คือการที่เรามาพอใจมายึดมามีตัณหาความอยากมามีความกำหนัดในขันธ์ทั้งห้าก็คืออัตภาพความเป็นมนุษย์นี้เองเรามาเพลินพอใจอยู่กับขันธ์ห้าจึงได้การเกิดการแก่การตายมีความโศกเศร้าเสียใจมีความคับแค้นใจสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ส่วนเหตุให้เกิดทุกข์นั้นก็เกิดจากผัสสะการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็เกิดเวทนาพอใจไม่พอใจสุขทุกข์เมื่อมีความพอใจก็จะมีตัณหาความอยากพอมีตัณหาความอยากก็มีการแสวงหาจนได้มามีการเข้าไปยึดมีอุปทานจนทำให้มีภพมีกรรมนั่นเองเมื่อมีภพมีกรรมก็จะมีการเกิดวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นถ้าเราไม่เข้ามาเห็นระบบการทำงานของขันธ์ห้าเมื่อเกิดผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้นเราก็จะมองเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไอการมองเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่แหละความไม่รู้คืออวิชชาเป็นเงื่อนต้นของปฏิจจสมุปบาทเป็นเงื่อนต้นของระบบการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่จบไม่สิ้นดังนั้นการเข้ามาเห็นหรือการรู้ในเหตุเกิดของทุกข์นั้นก็จะสามารถทำให้เรานั้นดับความทุกข์ได้ทำให้นิโรธแจ้งได้ก็คือการเข้ามาดับตัณหาดับเวทนาดับผัสสะนั่นเองแต่การที่เราเข้ามาเห็นเหตุเกิดและเหตุดับนี้ก็ต้องใช้ข้อปฏิบัติหรือหนทางปฏิบัติที่จะเข้ามาถึงตรงนี้เข้ามาเห็นตรงนี้ก็คืออริยมรรคมีองค์8โดยมรรคข้อที่2ก็คือสัมมาสังกัปปะคือมีความดำริมีความคิดที่จะออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากความเบียดเบียนคำว่ากามนี้ก็คือความกำหนัดด้วยความพอใจนั่นเองเป็นความกำหนัดหรือความเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเกิดจากกามคุณทั้งห้าซึ่งเรามีทุกคนจะมากจะน้อยก็จะบริโภคกามหรือหลงอยู่กับกามเพลิดเพลินอยู่กับกามคือความคิดที่อยากมีอยากได้ไม่รู้จบนั่นเอง ส่วนพยาบาทเบียดเบียนนั้นก็คือในส่วนที่ไม่พอใจอันเกิดจากกระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็เกิดความไม่พอใจไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนาก็จะมีพยาบาทและเบียดเบียนเกิดขึ้นเราจะต้องละความพอใจและไม่พอใจนี้ให้ออกไปจากความคิดของเราเพราะถ้าละไม่ได้เราเองก็จะวนเวียนอยู่กับกามพยาบาทและเบียดเบียนอันนี้เป็นส่วนของความคิดเป็นส่วนที่ละได้ยากผู้ที่ละกามพยาบาทเบียดเบียนนี้ก็สามารถที่จะบรรลุได้ส่วนอริยมรรคข้อที่3ก็คือการสำรวมวาจาการสำรวมในการพูดคือไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกันไม่พูดคำหยาบและไม่พูดเพ้อเจ้อถ้าเราสามารถที่จะดับกามดับพยาบาทและเบียดเบียนได้ดับความพอใจไม่พอใจได้ก็จะทำให้วาจานั้นบริบูรณ์ไปด้วยเพราะถ้าเราคิดดีเราเองก็จะพูดดีได้ด้วยแต่ถ้าเราไม่สามารถดับกามพยาบาทเบียดเบียนได้เราคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดีด้วยถ้าเราสำรวมความคิดได้ก็จะสามารถที่จะสำรวมวาจาได้เช่นเดียวกันส่วนข้อที่4ก็คือในเรื่องของการกระทำทางกายการสำรวมกายนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสัมมากัมมันตะคือการทำการงานชอบหรือการใช้ชีวิตชอบนั่นเองก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยไม่ประพฤติผิดในกามถ้าเรามีความคิดที่ถูกต้องการพูดที่ถูกต้องก็จะนำมาสู่การกระทำทางกายที่ถูกต้องได้ด้วยดังนั้นมันเริ่มตั้งแต่ความคิดถ้าเราอยากจะสำรวมวาจาสำรวมการกระทำทางกายได้ด้วยก็ต้องฝึกในเรื่องของความคิดละกามพยาบาทและเบียดเบียนให้ได้ส่วนอริยมรรคมีองค์8ข้อที่5ก็คือการประกอบอาชีพที่ถูกต้องถ้าเรามีความคิดตั้งแต่แรกวาจาสะอาดกายสะอาดแล้วการประกอบอาชีพที่ถูกต้องถูกธรรมก็จะตามมาเราก็จะละเลิกเสียในเรื่องของการประกอบอาชีพที่ไม่ถูกต้องซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการที่เราสามารถละกามละพยาบาทและการเบียดเบียนได้ก็จะทำให้คำพูดของเรานั้นไปในทางที่ดีด้วยเราก็จะไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อและก็ทำให้เรานั้นสำรวมกายได้ด้วยก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์และไม่ประพฤติผิดในกามส่วนอาชีพของเราเมื่อสำรวมได้ทั้งกายวาจาและใจแล้วเราก็จะทำอาชีพที่ถูกต้องถูกทำอย่างแน่นอนการที่เรากระทำแบบนี้ด้วยการสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ มันก็เป็นความเพียรชอบที่เราพยายามดับกรรมแก้กรรมละกรรมนั่นเองเป็นสัมมาวายามะคือความเพียรชอบในอริยมรรคข้อที่6เราพยายามเพียรที่จะไม่ทำอกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นหรือเรามีบาปอยู่แล้วเรามีกรรมอยู่แล้วก็พยายามแก้พยายามดับมันด้วยการสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจและการที่เรากระทำแบบนี้ก็เป็นการทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นคือสร้างกรรมดีและถ้าท่านใดทำอยู่แล้วก็สำรวมระวังต่อไปและทำให้มันบริบูรณ์ทำให้มันเจริญยิ่งขึ้นไปอีกและการสำรวมกายสำรวมวาจาและใจแบบนี้ก็จะเป็นความระลึกชอบด้วยก็คือสัมมาสติมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับอิริยาบถอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับกายอยู่กับปิติสุขอยู่กับเวทนาอยู่กับจิตอยู่กับธรรมเวลาที่เราละกามพยาบาทเบียดเบียนก็เห็นธรรมเห็นอกุศลมันดับอันนี้ก็เป็นการระลึกชอบเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสำรวมแบบนี้อยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้จิตตั้งมั่นเรียกว่าสัมมาสมาธินั่นเองในอริยมรรคข้อที่8ระลึกอยู่กับกายเวทนาจิตและธรรมจิตก็จะตั้งมั่นนำพาให้ละความคิดที่เป็นอกุศลละการพูดที่เป็นอกุศลละการทำที่เป็นอกุศลนำพาให้เกิดสมาธิก็จะทำให้สามารถที่จะเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌานหรือฌาน1 2 3 4ได้ง่ายเพราะกายวาจาและใจนั้นได้สำรวมแล้วการสำรวมนี้ก็คือการทำจิตให้เป็นอารมณ์เดียวก็จะนำพาให้เห็นความไม่เที่ยงการเห็นการเกิดดับหรือเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ทั้งห้าหรือการเห็นธรรมต่างๆเกิดดับแบบนี้ก็จะเกิดวิปัสสนาไม่ว่าเราจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเราก็สามารถที่จะทำได้เราสำรวมใจด้วยการละกามพยาบาทเบียดเบียนพอใจไม่พอใจก็ฝึกละวาจาก็จะสะอาดด้วยเมื่อวาจาสะอาดกายก็จะสะอาดด้วยเราก็จะทำอาชีพที่ถูกต้องถูกทำการสำรวมกายวาจาและใจแบบนี้คือหนทางแก้กรรมเป็นหนทางดับกรรมและการที่เราจะละกามพยาบาทเบียดเบียนเราต้องทำเองเราต้องปฏิบัติเองเราต้องแก้เองเราต้องดับกรรมเองไม่มีใครมาแก้กรรมให้เราไม่มีใครมาดับกรรมให้เรา